มิลินมหานิน
ได้ชม
เห็นทุกคนเลยทีนี้
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ณตอนนี้คณะของเราก็ได้มาเดินอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสีแคว้นกาสีสมัยก่อน ปัจจุบันนี้ก็เป็นรัฐอุตตรประเทศในประเทศอินเดียนะ หลังจากพวกเรานั่งรถทัวร์มาเป็นคณะ จากเมืองขยาที่ตรัสรู้สองร้อยเจ็ดสิบกว่ากิโลเมตร ที่ท่านเห็นนี่ก็ เป็นอักษรพรหมีที่สลักลงในเสาหินอ่อนของพระเจ้าอโศก ซึ่งก็ เชื่อกันว่าณที่นี้เป็นที่ พระพุทธเจ้าได้พบกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าครั้งแรกในป่าอิสิปตนมฤคทายวันแห่งนี้ ปัจจุบันนี้เสานี้ก็ได้หักปักพังลง ส่วนหัวของเสานี่เขาเขาเขาได้ไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ ที่สารนาถนี้ ที่เห็นตอนนี้ก็ทางซ้ายมือของท่านผู้ชมก็จะเป็น กุฏิของพระพุทธเจ้านะ นี่คือสถูปเป็นที่ได้ดวงตาเห็นธรรมของพระอัญญาโกณฑัญญะเชื่อกันว่าอย่างนั้นนะ จะว่าไปแล้วที่ที่นี้ก็มีชื่อเรียกหลายชื่ออยู่ อย่างสารนาถปายสิปตนะมฤคทายวันหรือว่าธรรมเมฆขสถูป คำว่าธรรมเมฆขสถูปนี้คำว่าธรรมะ นี้คำหนึ่งแล้วก็ไปบวกกับอิกขะซึ่งแปลว่าเห็น เมื่อมาเชื่อมกันเข้าโดยหลักไวยากรณ์แล้วก็แปลงอิเป็นเอจึงเป็นธรรมเมฆขสถูปแปลว่า สถูปเป็นที่ได้ดวงตาเห็นธรรม คือก่อนหน้านั้นมีพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระธรรมคืออริยสัจสี่ที่ พุทธคยา ในวันเพ็ญเดือนหกนั้น จึงมีพระพุทธและพระธรรมเกิดขึ้นยังไม่มีพระสงฆ์ เมื่อพระพุทธองค์ได้เสวยวิมุตติสุขสี่สิบเก้าวันแล้วก็เสด็จเดินมาด้วยพระบาทสิบเอ็ดวันถึงที่นี่ จึงได้แสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เป็นพระธรรมเทศนากันแรกของพระพุทธองค์ ให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้ฟังคือโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะและอัจฉชิ เมื่อแสดงจบลงโกณฑัญญะจึงได้ดวงตาเห็นธรรม เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นธรรมดาสิ่งนั้นย่อมดับลงธรรมดา นั่นแหละจึงได้มีพระสงฆ์เกิดขึ้น ในโลกครบพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โกณฑัญญะก็ได้เป็นพระอริยะ ได้รับรองการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นจริง นะ นั่นแหละจึงได้ชื่อว่าธรรมเมฆขสถูปเป็นที่ได้ดวงตาเห็นธรรมครั้งแรกสันนิษฐานกันว่าอย่างนั้น อีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นชื่อป่าอิสิปตนมฤคทายวัน คำว่าอิสิคำคำนี้ก็แปลว่าฤาษี คำว่าปัตนะก็คือตกลงมา หรือว่ามา คำว่า มฤคทายะอันนี้ก็แปลว่าเป็นชื่อของพวกเก้งพวกกวางพวกเนื้อ คำว่าวันหรือว่าณคำหลังนี่ก็เป็นป่า แปลว่าป่า พอแปลรวมกันป่าอิสิปตนมฤคทายวันก็คือว่าเป็นป่าของเนื้อที่อยู่ร่วมกับฤาษีผู้บำเพ็ญเพียรหรือตกลงมาหรือว่าเหาะลงมา สันนิษฐานกันว่าฤาษีนี่ก็มีความเมตตานะพวกเก้งพวกกวางนี่มันได้เมตตามันมาอยู่ด้วย ก็ปลอดภัยจากเสืออย่างนั้นเป็นต้น ก็เลยอยู่ร่วมกันเรียกว่าบำเพ็ญบารมีอยู่อย่างมีความสุขมันจึงเรียกว่าป่าอิสิปตนมฤคทายวัน อีกชื่อหนึ่งก็คือว่าสารนาถ คำว่าสารนาถก็มีสองคำคำว่าสาระนี่ก็เป็นสิ่งสูงสุด สาระแก่นสารของชีวิต เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ คำว่านาถะคำคำนี้ก็แปลว่าที่พึ่ง ก็เลยเป็นที่พึ่งอันสูงสุดนั่นหมายความว่าที่พึ่งอันสูงสุดของมนุษย์ก็คือที่แสดงพระธรรมเทศนาหรือว่าที่ได้ดวงตาเห็นธรรมหรือว่าที่ที่พระพุทธองค์หมุนธรรมจักรเพื่อให้ทุกคนได้ที่พึ่งอันสูงสุด นั้นจึงได้ชื่อว่าสารนาถคือเป็นที่เผยแผ่ธรรมะให้คนมีความสุข นะอันนี้ก็เป็นชื่อสามชื่อ
ท่านจะตายซะก่อนตายก็ตาย
นี่ก็เราคณะของเราก็ได้มานั่งกราบไหว้พระตรงที่เห็นนี่นะ
ตายก่อน คนว่า จะพูดมาถึงตรง
ก็มีพระอาจารย์ใหญ่ซึ่งก็เป็นผู้ที่
พระที่จะ พระ หมายถึงพระสงฆ์นะพระที่จะกินโอชาสิบเก้าต้องได้เนวสัญญานาสัญญายตนะเท่านั้น
ทำฉันทะได้นำคณะของเราให้ความรู้ตลอดเส้นทาง สิบวัน นะ
ถ้าไม่ได้ขั้นนี้
ก็ดังที่เห็นจะมีนกแขกเต้าได้อยู่
เหนือฌาน ต้องได้ บอกว่ามีสัญญาก็ว่าบอกว่าไม่มีสัญญาก็ว่าละเอียดจน
นะ ตรงสถูปเลย นะทำให้นึกถึงสมัยก่อน
วิทยาศาสตร์ ตรวจไม่เจอ
ในนิทานธรรมบทเรื่องนกแขกเต้า
ก็เลยพูดถ้าทำอย่างนั้นคุณชายก็ขอเลยอุปคุต
นะ
ไปอยู่สะดือสะเดหายใจทางผิวหนัง
นกแขกเต้าในสองตัว
จึงจะกินโอชาทิพย์แบบนี้ได้
ก็อยู่รังเดียวกัน สมัยยังเด็กๆแม่ไม่อยู่ออกไปหากินก็เลยมีลมพัดมา
เนี่ย ทีนี้ ตัดเข้าสู่พระองค์ขึ้นไปขึ้นไปได้
อีกตัวหนึ่งก็ไปตกในรังโจร
ขึ้นไปค้างขึ้นไป
แต่อีกตัวหนึ่งก็ไปตกในที่ที่ฤาษีอยู่
บาลีไม่ได้บอกว่าใช้การปฏิบัติ แต่บาลีตัดเข้าสู่ว่าปัญจวัคคีย์นวดนวดนวดและพระองค์ลุกขึ้นจากเก้านั่ง
ตัวที่ตกในรังโจรนั้นก็ เป็นตัวที่พูดหยาบ
ลุกขึ้น
เห็นแก่ได้
ล้มลงคือเป็นลม
ส่วนตัวที่ไปตกอยู่ที่ฤาษีก็เป็นคนที่พูดเพราะ
ปัญจวัคคีย์นวดนวด หลังจากนั้นอีกนวดอาจจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงลุกขึ้นล้มลง
เป็นนกที่พูดเพราะ
นวดนวดลุกขึ้นล้มลงสามครั้งปัญจวัคคีย์พูดว่าบรรลุแน่บรรลุแน่บรรลุแน่
พูดเพราะ และก็วาจาเพราะ ครั้งหนึ่งพระราชานั้นหลงป่าไป
บาลีบอกว่าพระองค์ตรัสกึกก้อง
พอไปนอนอยู่ข้างรังโจรนั้นเมื่อนกแขกเต้าเห็นก็ไปบอกหัวหน้าโจร
ตรัสกึกก้องในพระทัยว่าตายแน่ บาลีว่าไงตายแน่เพราะ
รองหัวหน้าโจรว่า ในตัวของพระราชานั้นมีทรัพย์สมบัติเป็นอันมาก
จะหาสมณชีพราหมณ์ปฏิบัติได้เท่าเราไม่มีอีกแล้ว
เราไปปลดเอาทรัพย์สมบัตินั้นเสียแล้วก็ฆ่าพระราชาเสีย
ทางนี้ต้องเป็นทางตัน
ว่าอย่างนั้น
ไปไม่ได้อีกแล้วถ้าเราทำอีกสองสามราตรีกาลก็จะทำกาละกำหนดไว้
แต่พระราชาด้วยความเหนื่อยล้านั้นเนี่ยถึงหลับตาก็ ยังได้ยินเสียงอยู่
อีกสาม
จึงรีบหนีไป เมื่อหนีไป เจอ อาสมของฤาษีก็เข้าไปหาเพื่อจะได้ดื่มน้ำเพื่อแก้กระหายก็ได้เจอนกแขกเต้าอีกตัวหนึ่งซึ่งก็เป็นพี่น้องของตัวตะกี้นั้น แต่ตัวนี้ก็พูดเพราะด้วยความต้อนรับพระราชา นะ บ่งบอกถึงว่า คนนี่จะไปอยู่ที่ไหนที่ไหนเหมือนผ้าขาว ถ้าไปย้อมสีอะไรมันก็เกิดเป็นสีนั้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน เนี่ยเมื่อมาตรงนี้เห็นนกแขกเต้าตรงนี้ก็เลยทำให้นึกถึงนิทานธรรมบทว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัย เมื่อไปคบคนพาลก็เป็นพาล เมื่อคบบัณฑิตก็เป็นบัณฑิต ใน มงคลสามสิบแปดในข้อแรกท่านจึงบอกว่าอเสวนาจะพาลนังคือการไม่คบคนพาลนะแต่ให้คบบัณฑิต ที่ที่นี้ก็เป็นที่ เรียกว่า แสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรของพระพุทธองค์เป็นกันแรกเลย สาระสำคัญ ในการที่ พระพุทธองค์แสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั่นก็คือว่าที่สุดสองอย่างที่ภิกษุไม่ควรข้องเกี่ยว คือหนึ่งนั่นคือกามสุขันลิกานุโยค คืออย่าพัวพันในกามกามคุณทั้งห้าก็คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ สองก็คือการทรมานตนให้ลำบากหมายถึงว่าการไปเป็นที่ใจเขาเป็นโลภเป็นโกรธเป็นหลงเมื่อเป็นอิสระนั้นจึงกลายเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือมรรคมีองค์แปด ที่ท่านเห็นนี่ก็เป็นที่ที่พระพุทธองค์เดินจงกรมอยู่แล้ว ยสกุลบุตรก็เดินมาแล้วก็บ่นพึมพำว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ พระพุทธองค์ทรงตอบไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง ยสะก็เลยมากราบพระพุทธองค์แสดง อนุบุพพิกถาให้ฟังยสกุลบุตรก็ได้ดวงตาเห็นธรรมเป็นพระอริยะ หลังจากนั้นพ่อแม่ก็มาหายสะก็ได้ ฟังธรรมอนุบุพพิกถาอีกครั้งยสะจึงบรรลุอรหันต์นะ
สิ่งที่
ณตอนนี้พวกเราก็กำลังจะลงไปที่แม่น้ำคงคา
จะมีเด็ก
ตอนใกล้จะมืดแล้วล่ะกะว่าจะไปดูไฟแสงสีและก็ที่เผาศพกันในแม่น้ำคงคาให้ประจักษ์แก่สายตา
G ตัว A ตัว G ตัว H A T คาดแปลว่าถ้า ถ้าคนไหนเอา เนี่ยเนี่ยเนี่ย ท่าเหล่านี้มีเจ้าภาพหมดไม่ต้องเอาเงินรัฐบาลแล้วเขาก็ใส่ชื่อของตัวเองเช่นคุณโยมนั้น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 เอาเอาเงินมาสร้างท่าน้ำเขาก็ใส่ชื่อนั้นๆลงไป เป็นเหมือนกับว่าสาธารณประโยชน์ร่วมกันแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้เอาเงินมาสร้างแต่ว่าเพื่อเป็นการสืบประวัตินะ ค่าท่าโคตมคาต สิ่งที่พวกเราเรียนรู้กันไม่ใช่แต่ว่าเรียนรู้ยังมีประวัติศาสตร์ให้สืบ อะไรครับ
อันนี้อันนี้มันเพิ่งสร้างเลยเนาะ
อ่ามาที่มาที่มานั่งตรงนี้ไม่ใช่นั่งตรงนั้น เป็นที่เชื่อกันว่าพวกเราลงมาฝั่งสวรรค์ตรงข้ามกันคือฝั่งนรก
ที่พระเจ้าพรหมทัตอยู่เนี่ยนะ
แต่แต่แต่ ปกติมันจะแห้งขอดมากกว่านี้ ลูกสาวตัวน้อยอายุหกขวบเจ็ดขวบนะเอาโทรศัพท์ไปหลบฝน พ่อ ไถนาเอาวัววัวเทียมไถไถนาโทรศัพท์ดังกริ๊งกริ๊งลูกสาวก็เว้งเอาโทรศัพท์ไปให้พ่อพ่อกดรับเปรี้ยงก็ให้ตายพ่อลูกวัวตายกับเขาด้วยก็บอกไม่ซีเรียสไปอยู่กับพระเจ้าว่างั้น ศพต่อไปที่ ไม่เผานะครับคือศพของวัวตายแล้วก็เอามาทำพิธีกรรมที่น้ำคงคาศพต่อไปที่ไม่เผาคือศพหญิงสาวที่ไม่แต่งงาน สาวใดไม่แต่งงานอย่ามาตายตรงนี้นะครับลอยน้ำคงคาเลยนะบอกว่า และต่อไปคือศพพระสงฆ์องค์เจ้านักบวชนะพี่ รักษาโลกชีวิตดีๆนะฮะ อันเนี้ยแท้งประปาเนี่ยเนี่ยเนี่ยแท้งท่อแบบบูชา จะ มีกระโจมไฟมีธูปมีเทียนมีน้ำมันนี่ก็ทำพิธีตามพราหมณ์นั่นแหละเป็นความเชื่อของเขานะครับ ความเชื่อ แต่แต่ไม่มี หลักฐานว่า ว่ามันดีขนาดไหนแต่เป็นความเชื่อของหมู่ของมวลชนนั้นๆ
จับจับลงก็ไปปล่อยด้วย
อืม ปล่อยอีกมันก็เรียกมาอีกนะฮะอืมปล่อยอีกก็เรียกมาอีกละ
อ๋อพวกนี้มันเลี้ยงอาหาร หรือมันเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์วะ
เขาเขาเรียกตัวแจ็คไม่ใช่เหรอตัวแจ็คอ่ะ
นะ
อ่าตัวแจ็คตัวแจ็ค ตัวแจ็คนี่ภาษาไทยเรียกตัวอะไรนะตัวแจ็คที่เขาที่นมมันขาวๆอ่ะตัวแจ็ค Y A K แจ็ค
โอ้ปลานี้หรือเปล่าที่ว่ากินคนน่ะ
อ่าเนี่ย อ่านี่แหละฮะ
ที่ลอยมาจากเมืองโกสัมพีอ่ะ
อ่า นี่แหละฮะและในในแม่น้ำคงคานี้ยังมีปลาโลมาน้ำจืดอยู่นะเนี่ยยังมีปลามีครับมีมีปลาโลมาน้ำจืด
แต่แม่น้ำโขงหมดไปแล้ว
อ่าเลยฮะเนี่ยปลาโลมาน้ำจืดมีเนี่ย เห็นไหมถ้าเรามาพอพอก่อนที่มันจะค่ำเราก็จะเห็นภาพสวยๆแบบนี้แล้วก็เห็นไฟแสงสีเห็นอะไรด้วย มันก็จะได้เห็นหลากหลายนี่
พอดีเลยนะ
เก้ากองฟืนนั่นไฟสว่างหลอดเดียวที่มีผ้ายางสี สีดำๆนั่นแหละที่เป็นแต่ช่างแต่ช่าง ช่างฟืนโรละ ร้อยเจ็ดสิบรูปีตึกที่ไฟสว่างชื่อมลุตชื่อมลุติยูฮอสปีตอล ตึกนอนรอความตาย กุศล ธรรมา อกุศล ธรรมาอัพยากตาธรรมานกตเมธรรมากุศล ยัสมิงสมัยเยกามา วจรังกุศลังจิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสสหกตังญาณสัมปยุตตังรูปารัมมนังวะสัทธารัมมนังวะ ธัมมนังวะ สารัมมนังวะโพธาภารัมมนังวะธัมมารัมมนังวะ ยังยังวะปนาราปตัสสมิงสัมมาดูบริเวณนี้กว่าเขาจะทำก็สองทุ่มสามทุ่มไม่เอาแล้วครับไม่เอาเหนื่อยกันมาแล้ว ก็เอาพอประมาณว่าให้เห็นเป็นความเชื่อของเขาเท่านั้นแหละนะ ที่เขานั่งอยู่ทั้งหมดเนี่ยที่จารย์ใหญ่ไม่นิยมพามาเนี่ยจารย์ใหญ่กลัวระเบิดครับเผื่อมันมี นี่ ถ้ามีแล้วเป็นเรื่องเลยฮะ
อ๋อในท่าที่คนร้ายชุมนุมเยอะที่สุด
ท่านี้ชื่อว่าอัศวเมธ ท่าอัศวเมธคาด ม้าที่พระราชาปล่อยไปและม้ามันเดินผ่านเมืองของบุคคลนั้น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 ไป ผ่านเมืองของพระราชานั้นนั้นไปทีนี้พระราชาเมืองนั้นนั้นไม่ยอมเป็นเมืองขึ้น
ที่แสดงปฐมเทศนา ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ